คนไหนอะพี่คนไหนอะ คนไหนอะพี่เอฟคนไหนอะ ไหนวะ พี่เวฟคนไหนอะ นี่เหรอ ไป
Oh no, not this place again.
สวัสดีครับทุกคน โอ้ รถชน รถไฟชน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีครับพี่ใบบัวสวัสดีครับ
What a view! I wish I could freeze time!
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
ได้สไนเหรอทุกคน ได้สไนจะยิงโดนไหมเนี่ย โอ้เยอะซะด้วยยิงใครก่อนนะ โอ้ไม่โดนเลย เฮ้ย บ้าบอไม่โดนเลยสักนิดก็ไม่โดน เฮ้ย แม่นเกิน แม่นเกินสักนิดก็ไม่โดน ไหนอยู่ไหนอีก เปลี่ยนปืนให้ข้าพเจ้าหน่อยได้ไหม ขอเหรียญ 1,000 ก็ได้เล่นในนี้ดีกว่านะ ขอเหรียญ 1,000 อัพปืนหน่อย ขอเหรียญ 1,000 อัพปืนหน่อยครับ900แล้วขาด1เหรียญขอ1เหรียญหน่อยครับใครใจดี
เอาไหม
พี่เบอร์4ขอ1เหรียญหน่อย
มัน
เอาไม่ต้องแล้วพี่เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยผมได้แล้ว
เอาเฮีย
ผมได้ที่อัพมาอันหนึ่งพอดีเลย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ผมซื้อที่อัพอีกอันหนึ่ง
ขอไอซ์วอลหน่อย
สวย สวยไป
ขอของหน่อย
ยิงเอ้ย กระเป๋า3ป่าวะ กระเป๋า3จริงด้วยอุ้ย VS ด้วย เป็นไง VS ด้วยไอ้นี้ด้วยสไนด้วย สวย ใครยิงวะ ข้างหลังมีหนึ่งตัว
อื ม
ข้างหลังมีอีกหนึ่งตัว
Double kill.
อืมเฮีย
ไหนวะมันยิงใครวะข้างหลังเนี่ย นั่นไงไหน ยิงวิ่งใคร
Triple kill.
มันเลยจบมันเลย
ของอยู่นี่
ของอะไรอะสไนปะกระสุนสไนปะ
ไม่มีเฮียไม่มีสนาม
นึกว่าของ กระสุนสไนได้ไปเอา โอ้โห อะไรอันนี้ปืนอะไรทุกคนอันนี้ปืนอะไรนะ ใครรู้บ้างทุกคน เรียกปืนอะไรอะ
ไปที่คลังแสง
ไปที่คลังแสง
เฮ้ยหลังมา บ้าเอ้ย หลังยิง ยิงตัวข้างหน้าอยู่หลังยิงซะน่ะ
Quadra kill.
โอ้โหยิงไม่ได้นัด ล่วง โอ้โห
โอ้ยยิงไม่ตายอยู่ในบ้านนะพี่ในบ้านข้างหน้าเห็นปะ บ้านตรงที่มีรถอ่ะ
คิดว่าจะรอดไปได้งั้นเหรอ
ยังมีอีกตัวนึงนะ
ขบวนนิรันดร์สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เดี๋ยวผมยิงให้ดู เดี๋ยวผมยิงเปิดจุดให้
เสียทำไม
เห็นปะเห็นปะเห็นจุดปะ เฮ้ยยิงไม่ถึง ตรงนั้นเห็นปะที่ผมยิงอ่ะ
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
ไปนี่ ว่า
นี่
Wipeout. ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
พี่เบอร์สี่เห็นไหมน่ะ ตรงเค้กอะเห็นปะ เห็นตรงเค้กอะ
นี่ตรงนี้นะคุณมาอย่าเอามา
Wipeout.
มันอยู่ตรงเค้กอะพี่ เห็นพี่เห็นปะล่ะ เขาได้ยินกูปะน่ะ
เฮียไม่เอาผมเอาเฮียแล้วกัน
เขาน่าจะไม่ได้ยินนะทุกคน
Rampage.
กระสุนจะหมดแล้ววะ เอาฟิวกิลลี่เดี๋ยวผมกำลังไปช่วยพี่กิลลี่ เฮ้ยผมชุบไม่ได้ว่ะพี่กิลลี่มันอยู่กับผมว่ะ
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
เฮ้ยปืนโอ้โหวีเอสหายบ้าเอ้ย วีเอสหาย
Wipeout. กำลังยึด airdrop ป้องกัน
วีเอสหายไปไหนวะ
พี่น้องน้ำมนพูดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยน VS ตอนไหนวะทุกคน
ขอของหน่อย
ไปไหนละ มันไม่รู้ไปไหนละ
อะไรอย่างเฮีย
สวัสดีครับพี่น้ำ
เอา VSS ผม
Killing spree.
ตัวนี้มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
โว้ว
กิลคูลดาวอยู่
อ๋อมันอยู่บนหลังคาเห็นแล้ว อยู่บนหลังคา
โหมีตุย อืม อืม
กระสุนจะหมดแล้วเหลือ9 นัด มันโดดไปข้างล่างอ่ะยัง ดาวแล้วดาวแล้ว
Killing spree.
กระสุนเหลือ8 นัดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ลองไทม์พูดสวัสดีครับ
เฮ้ยแล้วตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
เอา
ไปตรงนั้น
หน้าผมตัวนึงอ่ะโคตรเจ็บอ่ะ เข้าในบ้านแล้ว อยู่ในบ้านอ่ะ
ผมรู้ว่าผมรอเฮีย
บ้านนั้นเลยพี่ยิงเลย
ที่ไหนอะเฮียไม่เห็นมีเลย
ออกไปก็เจอเลยน่ะยิงกับผมอยู่เนี่ย ไม่เห็นจริงๆหรอ
เห็นแล้วเฮีย ไม่ตาย
ไม่ก็ไม่
เหลือ
ป้า กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย กระสุนเหลือ100 นัด
พี่ลองไทม์พูดอีกแล้วชั่วโมง
ก่อน
live ไหมครับ
อีกชั่วโมง live ไหมครับ live ครับ live ตอน1 ทุ่มพี่ลองทำ1 ทุ่มนะ1 ทุ่มนะ นะ1 ทุ่ม
เฮียเฮียเฮียอย่าพาผมไปเล่น
ไปที่คลังแสง
Roblox อีกนะ
เฮ้ย
Roblox ตรงนั้นผมเข้าไม่ได้เฮีย
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ขอของหน่อย
มันค้างเฮีย
อ๋อมันค้างเหรอ สวัสดีครับพี่เวีย